นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับคันนี้ รีวิวนะครับกับบรรยากาศนี่ครับรอบๆอยู่กันที่อำเภอเมืองลพบุรีนะครับผมโอ้โหนี่ภูเขา ก็มาติดตั้งชุดเทอร์โบรถไถฟอร์ดนะครับผม นะฟอร์ดวันนี้มาสองคันนะครับผมเพิ่งติดไปคันเมื่อกี้เสร็จแล้วเดี๋ยวให้คันหนึ่งมาเดี๋ยวมาลองพร้อมกัน นี่ครับผมอันนี้ก็เป็นฟอร์ดหกพันหกเสื้อลายนะครับ ไอ ดี เล็ก โหแต่เพิ่งมาเห็นนะครับสังเกตเลยนี่นะครับกรอง ดู ลวดหลุดเลยนะครับหมดสภาพเลยดีแล้วเห็นก่อน ถ้าไม่เห็นนะครับ ร้องโอ้โหเลยนะครับใช้งาน สองวันพังแน่นอนครับผมเนี่ย ก็คือลวดด้านในหลุดออกหมดแล้วนะครับผมหลุดเนี่ย หลุดหลุดเป็นเส้นๆอย่างนี้เลยนี่ นี่ครับผมอันนี้ก็คือ
แก้ว แต่ว่าทอนี่แกเนี่ย
งานหยาบอีกแล้ว
ก็ได้
ครับผม
ปลาดังแน่
ตั้งเทอร์โบนะครับนี่ฮะ
ลองมาแล้วติดมาติดแล้ว เริ่มมาเป็นแล้ว
ที่อำเภอลพบุรี
ไหนปลาไหนจะวะ
นะครับผมอันนี้เป็นเทอร์โบใหม่นะครับผม เทอร์โบใหม่
ปลาไหน ถอย
เป็นเทอร์โบมิตซูนะครับผม
ถอยก็จะดีเลย
เทอร์โบใหม่ ก็แล้วแต่คนชอบครับบางคนก็กาเลต วอลโว่บ้างมิตซูบ้างโอ้โห ไอ เอช ไอ บ้างแล้วแต่คนชอบ
นี่ครับ
นะครับผม
บ่หงไปกินบ่
ยังไงใครที่มีรถไถฟอร์ดก็อย่าลืมดูแลเรื่องน้ำมันเครื่องด้วยนะครับอันนี้น้ำมันแห้งเลยนะครับ น้ำมันก้นถ้วยแห้งเลยเนี่ยผมจะให้ผู้ชมเข้าไปชมใกล้ๆมันมีเศษนะครับหลุดออกมาแล้วเลยนะครับแต่ถ้าเป็น อ่าถ้าสมมุติเราไม่เห็นก่อนเราติดตั้งเทอร์โบเข้าไปนะผมคิดว่าพังกับพังแน่นอน ลูกค้ากับช่างเถียงกันตาแหลกนะ เออติดเทอร์โบอะไรเดี๋ยวสองวันพังนะครับ ดูกองก่อนนะครับก็ทำการเดี๋ยวเปลี่ยนล้างให้เรียบร้อย จะได้ไปลองนะครับ
ยังไม่ถ่ายรูปเลย
ครับหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับรอลูกค้าไปซื้อกองใหม่อยู่ เนี่ยก็เดินดูรอบๆผม นี่เป็น ไอ ดี เล็กนะครับ ก็จัดระบบให้สวยๆนะครับผมงานก็จะประมาณนี้ครับผม รอยเชื่อมก็ไม่ใช่รอยตะเข็บนะครับเป็นรอย เชื่อมแบบเดินออโต้นะครับผมป้องกันการแตกร้าวนะครับ การแตกร้าวแล้วก็เป็นตามดนะครับฝุ่นเข้าไปนะครับ ยี่ห้อท่อก็ใช้ของแบรนด์นะครับผม
ไปเจ้าถ่ายรูป
เนี่ย ก็ประมาณนี้ครับกองก็เก่าล้างให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันให้เรียบร้อยดีแล้วครับที่เราเปิดเจอก่อนไม่งั้นก็โอ้โหเดี๋ยวว่าเทอร์โบเราไม่ดีอีก นะครับ เป็นไงครับสวยนะ เดี๋ยวเราไปลองขับดูนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จ ก็จัดให้สวยๆแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ครับผมหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับก็จะมาชมบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศเนี่ยก็จะลองรถด้วย นะครับ ดูครับโอ้โหดิน ดินดำเลย เห็นแล้วก็ปวดตับนะครับผม นี่ครับชมบรรยากาศรอบๆไป ครับมาเที่ยวบ้านเขา โอ้โห ช่างก็เดินลำบากเหมือนกันนะครับดูก้อนขี้ไถ นี่ฮะเสียง โอ้โห <laughs> แรงจัด โอ้โห แม่ แม่ รถแรงคนก็แรงนะ วันนี้มาติดสองคันนะครับผม อีกคันหนึ่งช่างโพดขับนะเดี๋ยวช่างโพดกำลังตามมาอยู่ โอ้โหล้อฟรีนะ ดินก็ค่อนข้างแข็งเลยนะ โอ้โหอันนี้ตาว่าขับโชว์นะครับขับโชว์ อืม อืม ก็สีกำลังไหม้นะครับผม <laughs> แรง นี่แหละครับท่านผู้ชมเป็นยังไง อันนี้เป็นปั้มกลมนะครับคันนี้ดูดิปั้มกลมกับปั๊มแถวตัวไหนแรงกว่า ได้ ช่างโพดน่าจะวิ่งไฮสองนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ คันนี้ขอบหลังสามสิบแปดนะครับผม คันเมื่อกี้ขอบหลังสามสิบสี่นะครับผมสามสิบสี่กับสามสิบแปด สามสิบแปดปั๊มกลมสามสิบสี่ปั๊มแถวนะครับผม ถ้าขอบใหญ่อย่างนี้น่าจะวิ่งโลสี่ น่าจะต้องวิ่งโลสี่นะครับ โลสี่โลสามนะครับ อือหือ นี่คันปั๊มแถวรู้สึกดังดีกว่านะ โอ้โห แม่ อันนี้ปั๊มแถวขอบสามสี่นะครับผม ยางขอบสามสี่ อันนี้ปั๊มกลมยางสามสิบแปดนะครับผม อันนี้แล้วลูกค้าไปเช็คปั๊มนะครับพอดีปั๊มมีปัญหานะครับ เครื่องร้อนแล้วสตาร์ทไม่ติด โอ้โห แรงกันทั้งคู่ครับกินกันไม่ลง <laughs> แต่ของตานี่จัดกว่านะครับผมรู้สึกว่าจัดกว่า <laughs> อยู่กันที่อำเภอเมืองลพบุรีนะ โอ้ หาเคลียร์ไม่ได้ อย่างสุดครับผม โอ้โหกินกันไม่ลงจริงๆเลย ที่เหลือก็อยู่ที่ฝีมือฮะ นี่ฮะ พระเอกนะ แกตะเก๋านะครับผมดู โอ้โห <laughs> อันนี้น่าจะไฮสองนะครับผมนี่น่าจะเป็น สามสิบสี่น่าจะเดินไฮสองได้ นู่นเลย ยกล้อ คันนี้น่าจะเป็นท้ายเล็กไหม ก็โอเคนะครับผม ไปเราไปรีวิวเสียง ก็รีวิวประมาณนี้นะครับผม เนี่ย สองคันนะครับ ปั๊มกลมปั๊มแถวครับแล้วแต่คนชอบนะครับ โทษเช็คเรื่องน้ำมันอีกรอบนึงไปดูคันนู้นหน่อย ว่ามีรั่วซึมไหมดูดูดู นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับคันนี้ ก็จัดระบบให้สวยๆเหมือนกันนะครับผม โอเค เอาคันนี้หน่อย ไหนดูคันนี้ดินี่ดูไอ้ตัวเล็กนี่ไหม <laughs> โอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานช่างบิ๊กด้วยนะครับวันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับผม